ก็ขึ้นเขานะเอามาเจอไอ้ตัวร้ายอยู่นี่นะไม่รู้ของใครนะเขาก็เล่นของเขานะ ก็คงมีเจ้าของนะเพราะมีสร้อยมีกระดิ่งนะ คงยามแถวนี้ละมั้งใช่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นแมวนะ ไหน ไหนอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวจะกลับไปบ้านอยู่เนี่ย <laughs> อยู่พัทยาอยู่นี่มดมดมดกัดมดกัดมดกัดเร็วๆเร็วๆมดกัดเร็วออกมา เร็วเร็วเร็วออกมาออกมามดกัด มดกัดค่ะเร็วๆออกมาสิมา ไปเลยจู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 เร็วเร็วเร็วออกมามดกัดมดกัด นะเอ อะตะเอ อะตะเอ หาอะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะ มดกัดแล้วมดกัดแน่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 ไม่ใช่แมวป่านะไอ้วันว่าเนาะต้องเป็นแมวจะมีเจ้าของนะเพราะมีกระดิ่งมีการฉีดยาด้วยเนาะ มันใครเอาหนูมาไว้นี่นี่ ใครเอาหนูมาไว้นี่ ตาเอ๊ะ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 ว้ายใครอะ อย่าอย่าอย่าทำอะไรอ่ะ ทำอะไรจะไปไหนล่ะ จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ จะไปไหน นอนอยู่นั่นแหละยายจะถ่าย ฮัลโหลเนี่ยเฮ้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 ยไม่เอาของยายจะนี่ <laughs> มันจะกัดสายอันนี้ สายหูสายฟัง เอ๊ะซนหน้าดูเลยนะ นะ ซนจังเลยน่าซนจังเลยนะน่ะลิงนะ ซนจังเลยคะ ซนจังเลยเนี่ยอยู่บ้านกับยายปะไปไหม ไปพัทยาไปโป่งกับยายไหม ไปไหม เอาใส่ถุงไป <laughs> อย่าทำนี่ยายจะ นี่เป็นไอ้นี่นะผักเกษตรเดี๋ยวจะไปไอ้นี่กับส้มตำนะ ก็เก็บมาจากนี้ <laughs> ก็มาเจอตัวดีอยู่นี่แหละนี่เห็นไหม หมดแล้วของยายหมดแล้วทำของยายหมดแล้วนะเห็นไหมน่ะ ตาเอ ตาเอ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะไงไง ทำอะไรครับ อุ้ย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  คงจะเป็นแมวแถวนี้แหละนะแล้วก็มีเจ้าของมีกระดิ่ง มีกระดิ่งด้วยนะ คงมาเล่นนะลงมาเล่นนะคงอยู่ข้างบน นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมน่ะ เยอะแยะเลยนะมันจะกัดเอาแน่น่ะ เห็นไหม เนี่ย ไอ้ยามันจะกัดเอาแน่นั่นอุ้ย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  อืม อุ้ย อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงใคร เสียงใคร เสียงใครอยู่ข้างบนดูสิ ดูสิเสียงใคร เสียงใคร อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยมันเห่าเอาแล้วเห็นไหมนั่นอุ้ย โอ้ยมันเห่าแล้วมันเห่าแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เก่งจังเลยนอนให้ยายถ่ายรูปโอ้ยเก่งจังเลยครับ ไปไหมไปอยู่กับยายปะ ไปปะ ฮะ เดี๋ยวยายกลับยายมารับเด้อ นะ ได้ยินปะ เดี๋ยวยายกลับยายมารับเด้อยายจะเอาสถุงกลับไปบ้าน <laughs> นะสวัสดีค่ะ นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูความน่ารักอันนี้ก็ไม่ใช่แมวป่านะเป็นแมวบ้านนี่แหละเนาะก็มีสายกระดิ่งมี การฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยนะก็คงอยู่แถวแถวข้างบนนี่แหละก็คงออกมาเล่นในป่าเนาะ ไงก็ฝาก FC พี่น้องทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe นะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ยายวันพัทยาชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไหน ไหน หาอะไร ไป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 เอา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  เร็ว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 หาอะไรอะ แนนแนนมานี่สิมามามานี่เร็วเร็วมานี่ มา มามามา ยายจะไปไหนล่ะมามาเร็วเร็ว นั่นนั่นใครอะ เจ้าเอกคะ เจ้าเอกคะ นี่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 บายใครอะเอ้ยไป